เจ็ดนี้จะเป็น เอ่อ เป็นตอนที่เกี่ยวกับการ grading ชิ้นแขนนี้นะคะ เราก็จะเอาชิ้นใดชิ้นหนึ่งก็ได้มาคู่กันที่เหลือเราเก็บนะคะ คลิกที่ชิ้นว่างๆนะ ไม่คลิกที่จุดไม่คลิกที่เส้นนะคะ คลิกที่ว่างๆ แล้วก็กด delete อัปเดตไหมอัปเดต คลิก นะคะ แล้วเราก็คลิกชิ้นอย่างนี้นะคะ อ่า เอฟ สี่ คืออะไรคะ ขอทวนนะ เอฟ สี่ คือเปิดปิดเปิดอะไรคะ ปิดเปิดเส้น grading เอฟ ห้า สลับเส้นตะเข็บ Control เอฟ หก ปิดเปิดเส้นตะเข็บนะคะ เอฟ แปด คืออะไรคะ เอฟ แปด บอกความยาวของโครง Shift เอฟ แปด บอกความยาวของเส้นภายใน Alternate เอฟ แปด บอกความยาวของเส้นตะเข็บนะคะ ต่อค่ะ เราก็มา grading ตัวชิ้นนี้เนาะ เปิดตาราง grading นี่นะคะ คลิกที่จุดเช่นเดิมค่ะ คลิกจุดแล้วก็คุมด้าน Y นะคะอ่ะตัวนี้แขนเราอยากให้ต่างกันที่เท่าไหร่ ครึ่งนิ้วใช่ไหมคะ จุดห้าศูนย์ ครึ่งนิ้วมาแล้ว แล้วสังเกตสีนะคะว่าทำไมคะ สี สีแดงก็คือไซส์ใหญ่สุดนี่นะคะ ให้อยู่ด้านนอกสุด อ่ะ copy ค่าเกรดค่ะ คลิกที่จุดนะคะ แล้ววางค่า y ค่ะ มาเป็นแบบนี้แล้วปลายแขนเรากว้างเท่าไหร่เอ่ย แตกต่างกันที่เท่าไหร่ หนึ่งสี่มะ คุม จุดสองห้า มาละนะคะ เสร็จแล้วเราก็คราวนี้เราจะมาเกรดตัว วงแขนแล้วนะคะ กดเลขห้ามาค่ะ เปิดตารางอะไรคะ ตารางเปรียบเทียบการวัดมา นี่ นี่เกิดอะไรขึ้น นี่ อ๋อ เราไปใส่ตรงห้า อันนี้ปลายแขนกว้างเท่าไหร่เอ่ย จุดสองห้าหรือเปล่า คะน้อยไปไหม จุด ห้าศูนย์ นะคะ จากนั้นเราก็มาที่ นี่นะคะ เมาส์ซ้ายค้างไปทางปล่อย กดบวก บวกนะคะ ความยาวคือเกิดขึ้นมาละ แล้วเราก็ทำไมคะ ให้มาลบตัวนี้ เมาส์ซ้ายค้างไปทางปล่อย ลบ ลบ มันก็จะแตกต่างกันที่เท่าไหร่คะ เอาใหม่เนาะ ลบนี้นะคะ ต้นทางนะคะ คลิกปล่อย คลิกค้างนะคะ ไปทางคลิกปล่อย กดบวกความยาว จากนั้นมาทางนี้ คลิกเมาส์ซ้ายค้างไปทางปล่อย กดลบค่ะ กดลบตรงนี้ เราก็จะดู total เลยนะคะ คืออันนี้ เราวัดออกมาเส้นแรก แปด ลบแปด อันนี้เท่ากับศูนย์นะคะ นั่นหมายถึงว่าวงแขนตัวตัวเสื้อเราก็ยังไม่เกรดถูกไหมคะ อันนี้ถ้ายังไม่เกรดเราเก็บตัวชิ้นแขนไว้ก่อนนะคะ เรามาเกรดตัวนี้ก่อน นะคะคลิกเมาส์ซ้ายค้างไปทางปล่อย มาเลขห้าค่ะเลขห้า อันนี้ใช้ตัวโน้ตบุ๊กอะค่ะ short key มันก็จะต้องใช้ตัวช่วยด้วยนะคะกดบวกพอกดบวกตรงนี้เสร็จแล้วเราต้องการให้ มันแตกต่างวงแขนแตกต่างกันที่ครึ่งนิ้วความยาวส่วนมาค่ะเลือกทิศทางที่เราต้องการให้ลงคือแนวตั้งนะคะแนวตั้ง last ก็คือจุดสุดท้ายตัวนี้ เอาทุกไซส์เลยเราก็คลิกเลยค่ะตรงนี้แปดลงมา แปดจุดห้า ลงเก้าใช่ไหมคะอันนี้พอเราขึ้นไปก็เป็น เจ็ดจุดห้า ขึ้นอีกก็เป็นเจ็ดเท่านี้ คลิกทิศทางที่เรา ที่เราต้องการนะคะตกลง ลดหลั่นละปรับปรุงค่ะ นี่ปรับปรุงละเป็นแบบนี้ นะคะจากนั้นเราก็เอาชิ้นแขนมา คลิกเมาส์ซ้ายค้างไปทางปล่อย ลบค่ะ พอลบเสร็จแล้วนี่คือค่าแตกแตกต่างของเขานะคะความยาวส่วนค่ะนี่ความยาวส่วนของตัว ตัวชิ้นแขนละเราต้องการให้เขาปรับทางไหนคะ ทางด้าน ด้านแนวนอนใช่ไหมคะแนวนอนเนาะเป็นจุดที่หนึ่ง แนวเลือกทิศทางแนวนอนที่จุดที่หนึ่งติ๊กถูกออกค่ะเป็น เจ็ดจุดห้า เลื่อนขึ้นเจ็ดถ้วนเลื่อนลงมา แปดจุดห้า เก้า โอเคคลิกทิศทางอีกทีนึง ตกลงค่ะ นี่พอตกลงตรงนี้แล้วนะคะเราก็ลองคุมอย่างนี้นะคะแล้วปรับปรุงอีกทีค่ะปรับปรุงเห็นไหมคะเป็นศูนย์หมดเลยนี่ก็แปลว่าค่า grading เราโอเคละนะคะแต่ปลายแขนเราไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ถ้าเราเอา เอ่อครึ่งนิ้วนะคะอันนี้แล้วแต่ลูกค้าเราลองคุยกับลูกค้าดูนะคะ จากนั้น เมื่อเราได้อย่างนี้เสร็จแล้วนะคะเราก็เรียบร้อยละเรามาที่ตัวเสื้อ นะคะก็ copy ตัวนี้นะคะคลิก copy แล้วก็คลิกวางค่าเกรดแนวอะไรคะแนว y นะคะคลิกวางแนว y ก็จะเป็นอย่างนี้ละนี่คือค่า ก็จะ grading เสร็จเรียบร้อยละ save นะคะหลังจากที่ save ปุ๊บเนี่ยเราอยากใส่ตำแหน่งตำแหน่งกระดุมรังกระดุมนะคะขวาขวาเป็นกระดุมเนาะอ่ะกด เอฟ สี่ ออกค่ะ เอฟ สี่ เป็นอย่างนี้ ชิ้นไม่เกี่ยวข้อง delete ไปค่ะเก็บไปอันนี้เก็บขึ้นละเสร็จละ อ่ะมาตัวนี้เราจะต้องขวาคือซ้ายทับขวาเนาะอันนี้ก็เป็นกระดุมโอเคค่ะ มันจะต้องใหญ่กว่าเห็นไหมคะ มันจะใหญ่กว่าโอเค จากนั้นเราก็มาคลิกคำสั่งกระดุมหลายเม็ดมาดูกระดุมหลายเม็ดนี่ นะคะคลิกที่ จุดที่เราต้องการเลยคือจุดไหนคะนี่คือจุดนี้ถูกไหมเพราะเป็นกลางหน้าตรงนี้เป็นริมสาบโอเคค่ะคลิกที่จุด เขาบอกเม็ดแรกเนี่ยให้ลงมาเท่าไหร่ที่เราอยากได้ อ๋อ มันเป็นแบบนี้ ให้สังเกตดูอย่างนี้นะคะ ถ้าอย่างนี้เนี่ยค่อนข้างจะยาก เราก็เอาใช้ดินสอวาดเป็นเส้นไกด์ไลน์ให้เขาก่อนดีกว่า เอาเมาส์ชี้ ถ้าเราเลื่อนมาเป็นจุดตำแหน่ง เอาดิ ลองดูนะคะ เอาเอาลองเอากระดุมเม็ดหนึ่ง คลิก เลื่อนลงมาก่อนให้เป็นตำแหน่งเม็ดแรกก่อนนะคะ เอ่อ เลื่อนลงตรงนี้เอาลบ ลบเท่าไหร่ดี สามนิ้วครึ่ง นี่คือเม็ดแรกนะคะ อันนี้เป็นเม็ดแรก เราก็จะมาคลิกกระดุมหลายเม็ดนี่นะคะ เอาเม็ดแรก แล้วก็ลองเอาเม็ดสุดท้ายดู นะคะ ลองเม็ดสุดท้ายดู คลิก ที่จุดวัดเลยนะคะ คลิก อ่า เม็ดสุดท้ายเนี่ยเราเอาขึ้นไปเท่าไหร่ดีค่ะ จากชาย เอ่อ ห้านิ้ว ตกลงเป็นอย่างนี้ แล้วก็ ลองดูนะคะ เอาคลิก เป็นอย่างนี้ลองใช้วาดดีกว่า ตกลงเลื่อนมาอย่างนี้ ค่ะ แซด เก็บคำสั่ง ได้อย่างนี้เสร็จแล้วค่อยมากระดุมหลายเม็ด อืม คลิกต้นทางปล่อย นะคะ คลิก อืม ระยะห่างของกระดุม เพิ่มเส้นหลายเส้น กระดุมหลายเม็ดสิเนาะ อ่า ลองคลิกดู นะคะ คลิกตรงนี้ แล้วก็เลื่อนมาที่ปลายทางนะคะ อย่างนี้ แล้วตกลงไม่ต้องสนใจตัวเลข แล้วเราบอกเขาว่าอะไรคะ เราเอาหัวท้ายด้วยเนาะ หัวท้ายเราสร้างไว้แล้ว เอาหัวเอาท้ายนี่ แล้วเราทั้งหมดเราอยากได้กี่เม็ด หักไปสอง เพราะว่ามันมีหัวท้ายแล้วนะคะ เราอยากได้ห้าเม็ด หักสองก็เป็นสาม สามเม็ด ใส่สาม ไหมคะ ก็กลายเป็นห้าละ นี้นะคะ เราก็ตอบ อันนี้จะให้วาดหรือตัด อ่ะ ถ้าวาด คลิกวาดนะคะ อันนี้อยู่ฝั่งอะไรคะ ฝั่งขวาเนาะ แล้วก็ฝั่งขวาเท่านั้น นะคะ นี่ฝั่งขวาเท่านั้น ในกรณีที่สองชิ้นนะบังเอิญศาสตร์มันเท่ากันเนาะ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่แล้วเขาเรียกว่าอะไรคะ มันเป็น อิสระ เราก็ไม่ต้องสนใจ แต่ถ้าอันนี้เป็นคู่กันนะคะ คือหมายถึงว่าศาสตร์สองข้างเท่ากันเลยนะคะ เราก็จะต้องมาติ๊กว่านี่ขวาเท่านั้น เดี๋ยวเวลาวางมาร์คเขาจะมีแต่กระดุมสำหรับขวา ซ้ายเฉพาะรังกระดุมนะคะ แล้วก็ตอบตกลง ก็จะเป็นอย่างนี้ นะคะ ลบเส้นทิ้งได้กด delete ก็จะเป็นอย่างนี้ นะคะ นี่อันแรกตรงเนี้ยมันเป็นอย่างนี้เพราะว่าอะไรคะเป็นเพราะว่าเรายังไม่ได้กำหนดว่าให้มันวาดหรือให้มันตัด จำได้ใช่ไหมคะเป็นแบบนี้เนาะจะได้เห็นข้อแตกต่างกันเช่นเดียวกันกับรังกระดุมนะคะเราก็สร้างตำแหน่งให้เขาก่อน นะคะสร้างตำแหน่งให้เขาก่อน กระดุมก็กด นี่ใช่ไหมคะคลิกลงมา เลื่อนลงตรงนี้มันสามนิ้วครึ่งใช่ไหมคะเราก็จะเอาสักสี่ลบสี่ ลบสี่ อันนี้จากชาย จากชายขึ้นมาก็ห้าใช่ไหมคะ ห้า เป็นอย่างนี้ นะคะเสร็จแล้วเราก็เอาดินสอเหมือนเดิมวาดค่ะ นะคะวาด แล้วก็มาดูต่อกระดุมหลายเม็ดอ่ะเป็นเส้นละเราก็คลิกปล่อย ตกลงคลิกปล่อยอ่าตกลงขึ้นมาให้ละ เขาก็ถามเหมือนเดิมเลยเราต้องการวาดหรือตัดเอาวาดนะคะอันนี้เราต้องการทั้งหมดตอนนี้มันมีจำนวนสามเนาะหนึ่งสองสาม ทั้งหมดไหนจำนวนสามเหรอเราอยากได้ห้า ห้าใช่ไหมคะเพราะอันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าอยากได้ห้า ห้าเส้น แล้วก็วาดด้วย วาด เสื้อยาวเท่านี้ช่องห่างจะขนาดนี้นะช่องห่างระยะช่องห่าง นะคะเสื้อยาวจริงๆไม่ใช่เสื้อยาวต้องความยาวของเส้นเราอยากได้หนึ่งนิ้ว ความยาวของรังกระดุม ช่องห่างก็จะเป็นสองนิ้วหนึ่งแปดนิดๆนะคะคลิกค่ะ เก็บคำสั่ง คลิกที่เส้นนะคะ delete ก็จะเป็นอย่างนี้ นี่นะคะอันนี้ไอตัวนี้เนี่ยเราจะต้องคำนวณเรื่องรังเม็ดแรกนะคะ ว่า เวลาที่จับใส่อย่างนี้รังเม็ดแรกต้องอยู่ตรงนี้คราวนี้เนี่ยที่เราใส่ตรงนี้ สามเราใส่ตรงนี้เม็ดแรกเท่าไหร่คะสี่ใช่ไหม สี่คราวนี้เรารู้แล้วว่าสี่เนี่ยอ่ะเรามาวัดดูนะคะใส่วัด คลิก มันสี่นั่นหมายถึงว่าเราต้องเอาขึ้นมาเป็นเท่าไหร่คะเป็น สาม เพราะว่าเราต้องการให้กระดุมมันอยู่ตรงกลางตรงนี้เนาะเอ่อก็เป็นสาม สองนิ้วสามสี่ลองดูลองดูนะคะแล้วก็อันดูไป นี่อันดูแล้วก็ ยา กระดุมนะคะ คลิก เอาลงมา สองจุดเจ็ดห้า ตกลง คลิกชายขึ้นไปขึ้นไปมันเราบอกว่าห้า ห้าเราก็ลงมาเป็นสี่ นะคะสี่ตรงนี้ ตกลงจากนั้นเราก็คลิกคำสั่งตัวนี้รังกระดุม คลิกปล่อยตกลงเลื่อนมาคลิกปล่อยตกลงตัด นะได้นี้เสร็จปุ๊บ เราบอกเลยเราต้องการห้าลัง นี่ห้าลังลังยาวละหนึ่งนิ้ว ช่องว่างคือจุดนี้นะว่า ตกลง นี่เราก็จะดูกัน นี่คือเห็นไหมคะ ก็จะกึ่งกลาง นะคะ เป็นอย่างนี้อันนี้อันนี้เริ่มไม่กึ่งกลางแล้วเราก็ต้องคำนวณดีๆนะคะนี่มันอยู่ที่เม็ดสุดท้ายนี่เม็ดสุดท้ายเราเอาห้า ห้า ห้าไม่ได้ใช่ไหมคะ เราจะต้องเอาขึ้นมาอีก เราต้องเอาขนาดระยะทางตรงนี้ ระยะทางตรงนี้เสร็จเราต้องหดหดเข้ามาอย่างนี้ค่ะ เพิ่มออกมาอย่างนี้นะคะก็จะเห็นละเป็นแบบนี้ อ่านี่ก็ได้ได้ตัว ตัวรังตรงนี้แล้วนะคะ เอฟ สี่ ค่ะ นี่เดี๋ยวเราจะมาเกรดดิ้งเฉลี่ยกระดุมตรงนี้นะคะในตอนต่อไปนะคะ